แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวล Global ของซุยริว ลูกเตะมังกรเหินเวหาที่เตะทีแถวหลังต้องร้องขอชีวิต ลูกเตะที่ง้างตีน combo กับเด็กดอกร่าง2ที่โคตรจะเดือดครับ 6 ตัวหลักที่ผมมาลงวันนี้ครับ ปู่บอมโซนิกร่าง2ซุยริวพระเอกของคลิปนี้ครับ เด็กดอกร่าง2โบรอร่าง2และก็ทางฝั่งของเกลวิน พลังรวมทั้งหมด 74 ล้านครับและสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับ นี่แหละครับผม Richman Shop นะครับ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ 3,300 บาทเหลือ 2,759 บาทเท่านั้นนะครับ พอเติมเสร็จเนี่ยจะได้แบงค์ส้มนะครับผมสามารถเอาไปซื้อทุกแพ็กเกจได้ในเกมเลยนะครับผมรวมถึงตั๋ว support นะฮะกดได้ทุกอย่างในเกมเลยนะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์ @Richman Shop ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม อ่ะ มา ฮึบ เกมแรกเจอ36ล้าน warm มือก่อน warm มือก่อนจังหวะนี้ warm มือก่อน warm มือก่อน warm มือก่อนเจอ36ล้านเทพเจ้าซุยริวลูกพ่อเอาค้างเอากูโหลด โหลดเอาโหลดเอา <coughs> โอ้โหเจอ stun ตรงกลางเกลวินโบลอสเด็กดอก อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนี้ว่าเป็นไงวะทีมนี้ ฮึบ ฝังสี่เงามาหนึ่งที7ล้านต่อยหนึ่งทีอ่ะเดี๋ยวดูนี่ภาพเป็นไง เด็กดอกล่างสองชิบาบอมเปิดมา เด็ก โดนฝังสี่เงาคืนกลับไปก่อนนุ่มนิ่ม <laughs> นุ่มนิ่ม ยุงไล่จิกยุงไล่จิกหนึ่งทีต่อยหนึ่งรอบต่อยหนึ่งรอบต่อยหนึ่งรอบนะครับผม ต่อยหนึ่งรอบเตะมาหนึ่งที3ล้าน damage อุ้ยยังโล่เบาๆโล่เบาๆซุยริวจะได้เตะมั้ยเนี่ยบึ้มชิบะบอมมา65ล้านอ่ะชิบะบอมอัปเกรดอ่ะโอ้โห ใส่แผ่นทั้งทะลุ ถามจริง แล้วก็เตะจากซุยริวครับปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห11ล้าน damage ติดไม่ย่อท้อโอ้โห อ๋อแล้วต่อไปนี่เด็กดอกล่างสองมา แฟดทะลวงหนึ่งทีปับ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  แฟดทะลวงหนึ่งที เกลวินเตะ stun โอเค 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 เตะวายุสลาตันจากเกลวิน โอเคภาพเป็นประมาณนี้ฮะภาพเป็นประมาณนี้ เอาไม่ต้องเปลี่ยนเหรอ <laughs> ยาวัน ตึงนะเว้ยเฮ้ยตึงนะเว้ยมาเจอเอาเลด รอบนี้เจอ41ล้านนะครับผม มา เจอ41ล้านนะครับผม มารอบนี้ดูว่าอาการจะเป็นยังไงบอกหมอหน่อย อาการมันเป็นยังไงบอกหมอหน่อยบึบบับ บึบบับหูทิมไป15ล้านโซนิกลูกพ่อโอ้โหทิมไป15ล้าน โดนเตะกลับมาหนึ่งทีครับจังหวะนี้เตะกลับคืนกลับไป2,500,000 damage แล้วฝังสี่เงาคืนกลับมา ฝังสี่เงาคืนกลับมา7ล้าน damage ยังทนได้ยังทนได้โบลอสกิกกี้ลูกพ่อแล้วมาดูชิบะบอมเปิดมาใน phase นี้ครับบอกแล้วว่าเด็กดอกล่างสองนี่ได้ buff ความแรงจากซุยริวเด็กดอกล่างสองบึ้มมา53 ล้านโอ้โห53 ล้านต่อยหนึ่งที ต่อยอีกหนึ่งทีเอากิกกี้ระเบิดแตกหมดแล้วจังหวะนี้เตะมาหนึ่งทีแล้วซุยริวเตะแถวหลัง ลูกเตะมังกรเวหาโอ้โหดูเตะ32 ล้าน damage ถามจริง32 ล้าน damage เอาอะไรไปโยเอาอะไรไปยืนไหววะเนี่ยต้มมาเรียบร้อยหายหมด3ตัวด้านหลังครับจังหวะนี้โอ้โหซุยเดียวลูกพ่อ บอกเลยว่าของจริงครับ ของจริง โอ้โห หายหมดแผงครับจังหวะนี้เอาต่อยมาหนึ่งทีจิ้มมันรอบแยบ แยบมาเหลือปูบอมตัวเดียวนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดๆเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะ บวกความแรงไปหนึ่งรอบโอ้โหแล้วดูโซนิกฝังซีเงาฟึบฟึบฟับ10 ล้าน damage โอ้โหแยบมาติดไม่ย่อท้อแยบมาติดไม่ย่อท้อโอ้โหเตะมาหนึ่งที เกลวินเตะมาหนึ่งที ชีบาบอมอัศวินสุนัขออลบมึงมาเรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โห เตะมันตีนจริงๆ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผมกับผมก็อยู่กันมา6 ปีแล้วตอนนี้ก็มาเจอกับคุณ Easyman เว็กสเตอร์นะครับทางลุงได้กล่าวไว้หนึ่งที พลัง58 ล้านครับผมเจอกับพลัง70 ล้านนะครับผมก็น่าจะเป็นคู่ที่สูสีพอสมควรสำหรับคู่นี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูว่าประวัติการเป็นมาของผม ตลอด7 ปีนี้จะสามารถสู้กับคุณ Easyman ได้หรือเปล่า เอามาตัวนี้เว็กสเตอร์ครับผมมา6 วินาทีครับเดี๋ยวไปดูคู่นี้ฮะลุงตรงนี้ มากดมาจังหวะนี้มา พลัง58 ล้านเจอ74 ล้านนะครับผมได้เปิดลุงก่อน เอาแล้วครับผม โอเคด้านนี้ เด็กดอกล่างสองเกลวินอยู่ตรงกลางนี่ไงล่ะเอาเด็กแอบโอ้โห ดูนี่เอาเด็กดอกล่างสองแอบเกลวินโอ้โหหวานหวานจังหวะนี้หวานหวานครับจังหวะนี้เอาแล้วครับผมเราหลบลุงได้แล้วนะคือตอนนี้ตำแหน่งเราหลบลุงได้แล้วลุงเอาเกลวินไปเล่นตรงกลางดีนะเอาเด็กดอกล่างสองถอยไปเนี่ยเอาแล้วครับผม buff ความแรงจากเกลวินครับเกลวินทางฝั่งของนี้ซุยริวผม buff ความแรงเรียบร้อย ชีบะบอมบึ้มมาก่อนจังหวะนี้53 ล้าน damage แล้วติดระเบิดติดครีไปหนึ่งที่ไซโบลอสยับหน้าหนึ่งทียับหน้าสองทีครับแล้วโดนกิกกี้ระเบิดแตกหมดแล้วแล้วซุยริวลูกพ่อมาแล้ว ลูกเตะมังกรเหินปั๊บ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 23 ล้าน damage เรียบร้อยครับผมแถวหลังบอกเลยว่า RIP บอกแล้วว่าอยู่นานไม่ค่อยจะดีครับลุงครับไปพักผ่อนได้แล้ว ยิ้มต่อยหน้ามันหนึ่งทีโอ้โห เรียบร้อยครับผม คือจริงๆมันเตะมันจริงๆนะซุยริวเนี่ยโอ้โหมันจัดเลยนะครับผม แตบหน้าเย็บหน้านะครับผม <laughs> ลุงบอกปล่อยเซิร์ฟนี้ ลุงบอกว่าเซิร์ฟนี้ลุงไม่ได้เอาจริงตัวเอาจริงพลัง70ล้านลุงอยู่เซิร์ฟอื่น <laughs> โอ้โห มาจังหวะนี้ฝังสี่เงาคืนกลับไปครับ หนึ่งที มานะครับจังแยบหนึ่งรอบ แยบหนึ่งรอบ โอเคเราต้องไปเล่นแผนอื่นแล้วนะมาจังหวะนี้ไม่รู้ยังไงต่อชี้บาบอมหนึ่งทีครับบึ้มมา โอ้โหแข็งจัดๆแล้วติดคริยับมา แล้วซุยริวลูกพ่อซุยริวมาแล้วง้างลูกเตะมังกรเวหา2 target ปั๊บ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 23 ล้านโอ้โห เน้นเน้นเข้าที่หน้าซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผม มา เราเอาซุยริวแบบสุดๆเลยนะเรา buff ซุยริวแบบสุดๆเลยพลังโจมตี 1,850,000นะครับเกือบ2ล้านนะครับเกือบ2ล้านแล้วก็ ใส่ตัวของมือปืนนะครับผมเซตมือปืนเข้าไปมาสลับกับเด็กดอกเฮ้ยแต่เซตมือปืนอะแรงจริงนะทุกคนเห็นเวลาชี้บาบอมระเบิดปะ50 ล้าน60 ล้านตลอดเลยนะคือมันเป็นอะไรที่แบบใส่กับเด็กอะคุ้มสุดแล้วนะครับคุ้มสุดแล้วใส่กับเด็กดอกนี่คุ้มสุดแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับรอบชิงชนะเลิศตรงนี้นะครับผมโอ้โหพลัง61ล้านนะเอาจริง พลังของซุด61ล้านนะถือว่าเดือดมากเลยนะครับเดือดมากเลยนะ โอเคนะครับผมมาเปิดก่อนครับจังหวะนี้โซนิกร่าง2ปึ๊บมา หนึ่งทีจิ้มมา10ล้าน damage จังหวะนี้ไล่แยบ นะครับผมไล่แยบและจังหวะที่2ครับซุดเตะหน้ามา2ล้าน damage และตรงนี้ยังไงต่อฝังสี่เงาคืนกลับไป ฝังสี่เงาคืนกลับไป8,500,000 damage แยบใส่ซุยริว แยบใส่ซุยริวเด็กดอกร่าง2ครับจังหวะนี้บึ้มมาเปิดถากก่อนแต่ว่ามีอัศวินขับเคลื่อนเนี่ยโอ้โหลด damage ครึ่งหนึ่งฮะ สุนัขออกรบชี้บาบอมบึ้มมา31ล้าน damage โอ้โหติดไปจังหวะนี้ลุ้นอยู่ครับเพราะว่าเขามีอัศวินขับเคลื่อนนะแล้วก็เตะหน้าไปหนึ่งทีซุยริวครับ ลูกเตะมังกรเวหาเตะแถวหลังมาจังหวะนี้25ล้าน damage เรียบร้อยครับผมถามว่าเอาอะไรไปทนได้ไอ้น้องชายโอ้โห ซุยริวพี่ของจริงเตะทะลุกีกี้บอลลอส damage เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โหมันจัดๆครับซุยริวฮะลูกเตะมังกรเวหา25ล้าน damage เตะเข้าที่หน้าครับ โอ้โห อัศวินขับเคลื่อนเอาไม่อยู่ครับผมต้านทาน damage ตรงนี้ต่อยหน้าหนึ่งที ต่อยหน้าสองทีครับผมโอ้โหเอาไปเน้นๆนะเกลวินมาเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ไล่ต่อยมาไล่ต่อยมาโลหายไปแล้วลูกเตะเวปุ๊บปับปุ๊บปับลูกเตะมหาปลัยติด stun 2 target ครับ โอ้โหมันจริงๆอะ ซุยริวนี่เล่นมันจริงๆนะท่านผู้ชมครับ เอาละผมเรียบร้อยครับโซนิกป้าบมันหนึ่งที10 ล้าน damage โล่หายไปแล้ว โรลชิบะบอมนี่บอกเลยว่าน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะถ้าไม่มีอะไรพลาดนะครับ แล้วชิบะบอมหนึ่งทีครับจะเหลือให้ซุยริวเตะหรือเปล่า14 ล้าน damage ไม่เหลือครับผมเรียบร้อยครับ และนี่แหละครับผมคือความโหดของซุยริวนะครับผมถ้าหากคุณชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวมันๆแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับทีมนี้ครับผมก็จะเล่นทีมนี้ไปยาวๆแหละนะครับผมซุยริวลูกรักที่ปั้นมาก็เดี๋ยวจะเตะไว้ยาวๆเลยนะครับผมจนกว่า meta ต่อไปที่เป็นด้วงอาชูราคาบุโตะร่าง2มาเนี่ยก็อาจจะต้องถอดออกตอนนั้นแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ